援護します。覚悟なさい。行きましょう。
頑張りましょう。
弱点です。覚悟なさい。
頑張りましょう。
弱点です。
頑張りましょう。
弱点です。
弱点です。
援護します。覚悟なさい。
頑張りましょう。
弱点です。覚悟なさい。援護します。弱点です。
頑張りましょう。
援護します。
弱点です。
援護します。
โอ้ โอ้ย
私たちの勝利ですね。
โอ้ย ตามที่เห็นนะ ไอผู้พัฒนาเหี้ย บ้านพ่อคนไหนกูคิดไปเองใช่ไหม ธาตุลมไม่ตีไฟอย่างแรง พ่อคุณเป็นนักบาสที่ปาหัวพ่อคุณเลย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยมันเกิน50ที่ผมคิดไว้นะเหี้ยตามจริงแม่งต้องประมาณ32 35ดิ ไอ้เหี้ยแม่งนี่50พ่อมึงตายเถอะโห โหกราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมนะ ตามจริงอะอัพไปแล้วคลิปหนึ่งแต่คลิปหนึ่งมันเสีย เลย spoil ว่ากูเกลือครับ <laughs> กูเกลือ spoil ซึ่งถามว่าจะมาสุ่มตู้อะไร ตู้ไอโตะ ไอโตะก็เกลือนะ step 2ก็เกลือ นี่จะมาสุ่ม step 2 step 3แล้วนะต้อง100 เม็ด เกลืออีก มึงจะไม่โตะกูจะไม่สุ่มมึงละถึงจะไปตู้ไหนกูจะไม่สุ่ม <laughs> รอวันเกิด แม่งคือแบบ เฮ้ย ผมคิดไปเองหรือเปล่ามันแรงชิบหายเชี่ย แล้วทำแถมมันมี extra quest ลองเล่นแล้วไอ้เหี้ยแล้วปัญหาต่อมามันจะเบรกตัวเหี้ยอะไร มีใครคิดเหมือนนี้มั้ยมันเบรกด้วยอะไร ผมก็งงไอ้ตู้ใหม่เหรอตู้ใหม่เบรกเหรอเฮ้ยมึงได้ตู้ใหม่มึงโกงแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ย บ้า ไฟสามตัวแม่งระเบิดตู้มต้านแม่งคือได้แค่นิดหนึ่งอ่ะจะไม่ขึ้นหลอดอ่ะ บ้านมือเหอะ ให้เวลา45 วิ โอ้โห โอ้โห มึงกรุณาปรับให้มันกากไปเดิมด้วยแล้วมันหน้าต่อมาไอ้ด้านนี้นะ random สุ่ม skill ไอ้เหี้ยแล้วปัญหากูไม่จำไม่ได้ มึงถ้ามึงเห็นไอ้ตอนแรกที่เห็นเลยนะแม่งนั่งคิดจินตนาการว่ามึงจะโจมตีมึงจะหรือมึงจะปาบอลอ่ะผมนั่งคิดนะไอ้เหี้ยไม่ พ่อมึงเถอะ โอ้ย คลิปนี้หยาบคายเกินไปขออภัยนะผมสำหรับใครที่ใส่หูฟังก็โอเคครับใครที่เปิดลำโพงแล้วก็ถ้าไม่พอได้ไม่ได้ยินคือการแสดงนะผมนะแฮ่ คือการระบายนั่นแหละ มันแรงเกินไปอ่ะผมเราไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยถ้าเป็นธาตุดินว่าอย่างไอ้เหี้ยนี่ธาตุไฟนะเฮ้ย ไอ้อะไรกูแตกก็แตกโอ้โห เกมนี้มันเถื่อนนะฮะ ตามจริงอ่ะจะเลิกเล่นเกมนี้ด้วยซ้ำนะแต่ปัญหาคืออะไร YouTube กูอะมีแต่กาชา <laughs> แม่ง ไอ้ชั่ว เฮ้ยไม่ช่วยไม่ได้นะ ก็ต้องทำใจเล่นอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง50 วิ พ่อมึงตาย เอาจริงอ่ะมันไม่ควร50 วิหรอกมันควรประมาณ35ถ้า35โอเคยังเข้าใจไงไอ้เหี้ยแม่ง skill แม่ง random อีกโอ้ กูบอกเลยครับสำหรับใครเล่นโซโล่คนเดียวนะ <laughs> มึงทรมานแน่ แต่สูงสุดที่ทำให้เร็วที่สุดก็คือประมาณ31นะเร็วสูงสุดนะ31แล้วงงมากกูเล่นไม่ได้ไง แล้วไอ้50วิที่กูเล่นน่ะ มันคืออะไรวะ <laughs> กูยังงงเองเลยเนี่ย โอเคเก็บเพชร กูจะเกลียด ผมไม่ได้เกลียดผมไม่เกลียดอะไรหรอกนะผมเกลียดแค่ว่าโอ้ยบ้านพ่อคุณเป็นนักปาหินนักทุบเลยครับ ไอ้สัส โอ้ย แม่ง มึงปรับให้มันกากลงเลยนะลงธาตุไอ้เหี้ยไม่เป็นดาเก็บแต้มไม่10ประมาณ10ยังไม่เกิน15วิแม่งชนะละไอ้เหี้ยนี่เลยอะไร โอ้ย โอเค200เมตรพอดีเลย ตู้ใหม่ก็เกลือนะตู้ใหม่ก็เกลือ เนี่ยโตะอยู่ไหนวะ เนี่ยโตะ กูบอกเลยกูไม่ได้มึงกูไม่เป็นไรเว้ยแล้วกูจะไม่เอามึงตลอดไปเว้ยบอกแค่นี้แหละ จำไว้นะไอ้โตะมึงจำไว้ มึงจำหน้ากูไว้ไอ้เหี้ยนี่ ลิงสกิลซอสมึงอะห่วยแตกจำไว้โอเค4ดาวธรรมดาเกลือนะ เกลือไม่ต้องรอตอนแรกกูหรอกไอ้เหี้ยแม่ง ตอนแรกไอ้เหี้ยดู5ดาว เหี้ย คุย
次やったら鼻の穴に火をぶっ込むからね。
คุย <laughs> มึงจำไว้นะไอ้โตะ นี่หลักฐานสุดท้ายครับ ก่อนปิดคลิป กูลบมึงเลย กูลบมึงเลยนะฮะ โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะก็ สำหรับในวันนี้เดี๋ยวซอยเอฟก็จะมีอะไรใหม่ๆอีกแล้วเป็นการ login แบบได้การ ได้อีโมจินะก็ไป login ด้วยล่ะโอเคประมาณ7วันมั้ง ก็ มีแค่นี้แหละไม่ <laughs> คลิปนี้หยาบคายเกินไปขออภัยด้วยนะสไลด์ดูคลิปนี้ฮะ ซิวเกได้ครับ goodbye ผมซึ่งกูไม่ได้ทำปกด้วยซะไอ้เหี้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวหาปกโอเคก็ได้วะ บายครับผม